แก้ได้เยอะมากเลยสุตตะแก้ได้เยอะนะ ในพระสูตรหนึ่งคือแม้โยมจะทุศีลอยู่เนี่ยถ้าโยมฟังสุตตะสั่งสมสุตตะ จะไปเป็นสกทาคามีบุญได้กายชั้นดุสิต ไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม แต่ถึงจะรักษาศีลดีแต่ถ้าไม่มีสุตตะจะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ สุตตะสำคัญมาก นะ เพราะนั้น ให้เราใช้สิ่งที่มีอานิสงส์มากเนี่ยคือสุตตะเนี่ย ในการที่จะแก้ปัญหาชีวิตนะท่องได้ ท่องปฏิจจสุบาทเนี่ยไปเรื่อยๆนะ แก้ได้แล้วก็สร้างเหตุ5ประการจะสมปรารถนา อยู่กับนายนายไม่รักนายเกลียดนะ5อย่างศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาทำเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวโยมจะรู้สึกเองว่าเดี๋ยวคิดอะไรทำไมมันเดี๋ยวสมปรารถนาเดี๋ยวได้ไอ้โน่นได้นี่มา อัตโนมัติเลย